สวัสดีครับ คันนี้รีวิวงานอุปกรณ์เสริมครับผม คันนี้ลูกค้ามีหลังคาอยู่แล้ว เป็นของแบรนด์สามมิตรครับผมรุ่น วี ทู สามมิตร วี สอง ลูกค้าเข้ามาสั่งเพิ่มกระจกหน้าจอแยกส่วนจากตัวรถครับผม คันนี้ลูกค้าไม่ติดยางหีบเพลงครับ เนื่องจากใช้งานถอดเข้าถอดออกบ่อยครับ วันนี้ก็เข้ามาสั่งเพิ่มเป็นกระจกหน้าครับผม กระจกหน้าจอใส่ให้เรียบร้อย มันจะแยกส่วนจากตัวรถครับผมไม่ติดตัวรถแบบนี้เลย ข้อดีก็คือเวลาถอดเข้าถอดออกถอดได้ง่าย ถอดเองได้เลย ไม่ต้องเข้ามาที่ร้าน นี่ครับ พวกภายในก็คือของเดิมๆของลูกค้าครับ ลูกค้าก็มาเพิ่มเป็นกระจกหน้าแบบนี้เลย ใส่แยกส่วนให้อีกหนึ่งชั้นเผื่อเวลาถอดเข้าถอดออกก็ยกออกได้เลยครับ อีกหนึ่งงานครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมงานกระจกหน้าแยกส่วนจากตัวรถครับ